สวัสดีค่ะ ดิฉันเอ็ดดีหนูผันสว่างวง จะไปสัมภาษณ์ เจ้าของที่เขาปลูกแตงโมนะคะว่าเอาไปไว้ตั้งนานแล้วล่ะ จะไปสัมภาษณ์ว่าเขาใช้สมแดงนะคะ ดีอย่างไร เดี๋ยวไปรู้จักกับท่านนะคะ ท่านชื่ออะไร เดี๋ยวจะบอกชื่อค่ะ เชิญค่ะ ตามมาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่อรไทยประเคนกระชาค่ะ
อยู่
อยู่บ้านหนองไผ่ตำบลโคกศรีอำเภอสว่างแดนดินค่ะ
ค่ะ ที่สมแดงเนี่ย ที่เอามาให้คุณแม่ใช้เนี่ย ใช้ดียังไง
ใช้ดีจริงๆค่ะ
คะ ใช้ดีนะคะ ที่แม่แต๋วที่เอามาให้เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เอามาให้แล้วใช้ดี แล้ววิธีผสมเนี่ยผสมยังไงคะคุณแม่
15 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ
แม่ใช้กับอะไรมั่งคะคู่กัน ใช้กับอะไรคะ
คู่กับ อะมิโนค่ะ
อะมิโนนะคะ แม่ผสมยังไงคะ
ค่ะ นี่ประมาณครึ่งซองค่ะ
จ้าแล้วฉีดแตงโมเนี่ยแตงโมสวยๆงามๆเนี่ยแม่ฉีดกี่ครั้งคะตรงเนี้ย
15 วันฉีดครั้งหนึ่งค่ะ
โอ้ 15 วันฉีดทีหนึ่งนะคะ แล้วพอแม่ฉีดแตงโมแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นยังไงแตงโมสวยไหมหรือยังไงแตกต่างความแตกต่างของที่ก่อนฉีดกับไม่ฉีดเลยค่ะ
แตกต่างค่ะ ใบเขียวใบตั้งลูกดกค่ะ
โอ
เนื้อแต้งหวานดีค่ะ แดงด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้คุณแม่ใช้ดีแล้วคุณแม่จะบอกต่อเพื่อนเกษตรด้วยกันไหม
บอกค่ะ
บอกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ดีแล้วเนี่ย
ถ้าใคร
แม่ให้กี่เปอร์เซ็นต์ที่แม่จะต้อง
100% ค่ะ
100% นะคะ
ค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ
คือคุณแม่อรไทยเขาใช้แตงกับแตงโมนะคะ คือโสมแดง คือเขาใช้ดีและบอกต่อนี่เขาให้ 100% นะคะ
ค่ะ ค่ะ
โสมแดง รู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเรา
ใครรู้จักเรา
คนนั้นโชคดี โอ้ยเยี่ยม